So, when is a dessert not just a dessert? I have something to share.
เคยรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วบ้างหรือเปล่า หรือหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า เดจาวู แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ กับเกมอินดี้ Point and Click มุมมองแบบ Top Down ของ Luis Antonio ที่จะให้เราติดอยู่ใน Time Loop ทุกๆ สิบสอง นาที เพื่อหาคำตอบของปริศนา และแก้ไขมันให้ถูกต้อง ที่แค่คอนเซปต์อาจจะทำให้ทุกคนสงสัยว่าแล้วจะเล่นยังไงก็คงต้องมาดูกันว่าเกมเดบิวต์เกมแรกของผู้พัฒนาที่เคยทำงานกับทีมใหญ่ๆมามากมาย จะฝากผลงานเอาไว้ได้ดีแค่ไหน ใน Twelve Minutes Review
So?
Okay, look, I clearly haven't opened it yet, and I know there are baby clothes inside.
ฉากหลังของเกมจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ทีมงานสามารถถ่ายทอดบรรยากาศออกมาได้ดีมากๆ สิ่งต่างๆภายในห้องที่แทบจะเดาไม่ออกเลยว่าจะต้องเจอกับอะไรโดยเรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรากลับมาถึงบ้านที่มีภรรยารออยู่ แต่ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจโผล่มาที่หน้าประตู กล่าวหาว่าภรรยาของเรามีความผิดฐานฆาตกรรมพ่อของเธอเองเมื่อ แปด ปีที่แล้ว และเหตุการณ์ก็ค่อยๆยกระดับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อเราถูกจัดการและน่าจะเสียชีวิต อยู่ดีๆ ก็ตัดกลับมาย้อนมายังช่วงที่เราเพิ่งเปิดประตูอพาร์ตเมนต์เข้ามาตอนแรกอีกครั้ง และแน่นอนลูปเวลาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นอกจากเหตุการณ์ที่เราจะได้เจอในอพาร์ตเมนต์แล้ว ตัวเกมยังพยายามที่จะเน้นไปที่การเปิดเผยอดีตของตัวละคร ที่ช่วยเพิ่มความลึกของเรื่องราวมากขึ้น ในขณะที่ gameplay ดำเนินไป ปูมหลังของตัวละครก็เข้ามาเพิ่มความดราม่าและอารมณ์ที่ตึงเครียดยิ่งขึ้น และตัวละครแต่ละคนก็เริ่มสูญเสียความเป็นคน กลายเป็นแค่สิ่งที่พยายามหาหนทางออกจากสถานการณ์นี้ จากการเล่าเรื่องทั่วๆไปจะค่อยๆกลายเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม คำถามที่ต้องการคำตอบผุดขึ้นมาในหัวเรื่อยๆ คำใบ้แต่ละครั้งก็จะเป็นการ unlock ปฏิกิริยาใหม่ๆของตัวละคร ที่ไม่น่าเชื่อว่าทีมงานจะยัดเนื้อเรื่องใส่เข้ามาในลูปเกมได้เยอะขนาดนี้ และยังมี twist หักมุมให้ผู้เล่นตื่นเต้นอีกด้วย การที่เราได้เปิดเผยความจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าตกใจมากเท่านั้น นอกจากนั้นตัวเกมยังมีฉากจบหลากหลายแบบที่ช่วยให้ผู้เล่นอยากจะย้อนกลับมาแก้ไขและพิสูจน์ทฤษฎีใหม่ๆ รวมไปถึงเรื่องราวปลายทางที่แตกต่างกันได้อีก
Look, I know this sounds weird, but
อาร์ตสไตล์ของเกมออกแบบมาอย่างเรียบง่าย ที่นำเสนอห้องเดิมๆผ่านฉากหลายๆฉาก แต่อัดแน่นไปด้วยบรรยากาศที่ดู real สุดๆ แถมทีมงานยังแอบใส่ Easter egg เอาไว้มากมาย ทั้งจากในหนังและเกมที่ทีมงานได้รับแรงบันดาลใจ แอนิเมชันของตัวละครก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดี แม้ว่าบางครั้งอาจจะดูแปลกๆอยู่บ้าง อย่างการจะหยิบไอเทมที่ดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ และตัวเกมยังแอบมีเซอร์ไพรส์ด้านงานภาพอีกด้วย ที่บอกแล้วอาจจะกลายเป็น spoil ไปเลย ส่วนที่เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมของเกมคืองานด้าน Sound Design ไม่ว่าจะเป็นเสียง Ambience ที่อื้ออึงจากถนน แทรกผ่านผนังห้องเข้ามา เสียงพูดคุยเบาๆจากห้องอื่นๆในอพาร์ตเมนต์ และเสียงความเงียบในห้องเล็กๆ ที่ถ่ายทอดบรรยากาศในห้องได้ดีสุดๆ อีกสิ่งที่น่าจะเป็นจุดขายที่คัดคุณภาพมาแล้วใน Twelve Minutes คือการนำเอานักแสดงชั้นนำมาให้เสียงพากย์ไม่ว่าจะเป็นเจมส์แม็กเอวอยหรือ Professor X วัยหนุ่มจากภาพยนตร์ X-Men Daisy Ridley หรือ Rey จาก Star Wars และ Willem Dafoe Green Goblin จาก Spider-Man ที่แน่นอนว่าสามารถถ่ายทอด voice acting ออกมาได้อย่างสุดยอด แม้ว่าตัวละครในเกมจะไม่มีใบหน้าและเป็นมุมมองจากด้านบน แต่ก็ไม่ได้ลดทอนความมีชีวิตชีวาและความสมจริงของตัวละคร ทั้งอารมณ์และคำพูดที่เข้ากับแต่ละสถานการณ์ แต่อาจจะมีบางบทสนทนาที่เราจะต้องได้ยินซ้ำๆเนื่องมาจากลูปของเกมนั่นเอง
You're under arrest for your father's murder eight years ago.
My father? Please, you must be thinking of someone else.
Uh-uh, no playing dumb.
ในการแก้ปริศนา เราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงจุดจบเดิมๆ ที่เราจะต้องคอยเลือกสิ่งต่างๆในฉากเพื่อให้เกมดำเนินต่อแบบ point and click ที่เราสามารถ interact หรือมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆภายในฉากได้แทบจะทุกๆอย่าง แต่จะถูกจำกัดด้วยเนื้อเรื่องและเวลา ภายในสถานที่แคบๆที่ถูกแบ่งเป็นห้องเล็กๆ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งให้สำรวจซ่อนอยู่ได้เยอะขนาดนี้ แกนหลักของ Twelve Minutes คือจังหวะและการทดลองอะไรใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทั้งความอดทนและการสังเกตรายละเอียดรอบๆตัว เหมือนต้องคิดตามและมีสติตลอด การจดจำสิ่งต่างๆให้แม่นยำ ทั้งสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ที่ผ่านมา ทั้งหมดจึงทำให้การดำเนินเรื่องไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็น ดังนั้นเราจะต้องลองผิดลองถูกมากมาย ที่การทำแบบนี้อาจจะสนุกในช่วงแรกๆ แต่เมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าที่เราต้องคอยมาทำอะไรแบบเดิมๆ ซ้ำๆ ซึ่งจริงๆ จุดที่จะ trigger เพื่อเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ใน loop ก็มักจะเกิดจากการกระทำเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ด้วยโครงสร้างของฉากที่พยายามนำเสนอความน่าอึดอัดของห้องแคบๆ ก็อาจจะช่วยสร้างความกดดันจากการที่ต้องคอยทำอะไรเดิมๆ และเรื่องราวที่ค่อยๆ จืดชืดลงเมื่อเล่นหลายๆ ครั้งได้
I know the truth.
I'm not lying.
I just said no more games.
I forgave everything, all of it.
Twelve Minutes ถือเป็นอีกหนึ่งการผจญภัยในห้องเล็กๆ ที่น่าติดตาม ที่ทำให้เข้าใจคำว่าการเดินทางสำคัญกว่าจุดหมาย กับลูปเวลา สิบสอง นาที แต่อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวที่ตื่นเต้น หักมุม ปริศนาและคำถามมากมาย บวกเข้ากับ voice acting ขั้นเทพจากซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูด บรรยากาศของฉากที่ดู real ทางเลือกมากมายที่ให้ผู้เล่นได้เผชิญ ผ่านการสังเกตและขบคิด แม้ว่าเมื่อเล่นวนหลาย ๆ รอบ อาจจะต้องเจอกับอะไรเดิม ๆ อยู่บ้าง รวมไปถึงมุมมองและแอนิเมชันที่บางครั้งก็ยังดูขัดใจอยู่ ไปจนถึง gameplay แบบ point and click ที่ไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ แต่หากใครที่อยากจะหาเกมที่มีเนื้อเรื่องลึกล้ำ ซ่อนเงื่อน คอนเซปต์สุดแนว Twelve Minutes ก็จะพาคุณมาวนลูปซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านเรื่องราวที่น่าติดตามได้อยู่
What are you talking about?
I've done it before. Just listen to me.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Twelve Minutes พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ